เฮ้ยไอ้หนุ่มเองนั่นแหละ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้ากดติดตามแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับ ใครที่ไม่กดติดตาม วันนี้เดี๋ยวพี่จะเข้าไปหาในฝันนะจ๊ะ คนดีของพี่ เหลืองแน่กูวันนี้ ไทย Robux บริการเติม Robux ราคาถูกสุดคุ้มเริ่มตั้งแต่ rate 6แถมยังสามารถเติมที่ขั้นต่ำ1บาทได้ด้วยนะครับ สามารถไปใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิป มีแม้แต่ระบบ ID Pass ระบบแบบกรุ๊ปสามารถเลือกใช้บริการได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเด้อ Hangman Corporation ร้านรับฟาร์ม map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Shinobi Life 2 โลกูนและที่สำคัญเนี้ย Shinobi Life 2เนี่ยยังมีบริการรับหาของต่างๆนะฮะ โดยมีรายละเอียดครบถ้วนและก็ชัดเจนมากๆเลยนะฮะ สามารถมาดูรายละเอียดกันได้ครับลิงก์ใต้คลิปเด้อ เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่กับพี่อีกครั้งนะครับพี่โน Channel นั่นเองนะครับ ถามว่าทำไมวันนี้เนี่ยต้องเสียงหล่อนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราอยู่กับเกม Attack on Titan นะฮะที่ภาพ 3D นะครับ map แรกใน Roblox แล้วก็ภาพสวยที่สุดด้วยนะครับ Yeah oh my god เดี๋ยวไม่ใช่นะครับพอก่อน เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่กับพี่อีกครั้งนะครับ พี่โน Channel นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กับ Map Attack on Titan นะครับ map แรกใน Roblox เนี่ยที่เป็นในเวอร์ชั่นของ 3D นั่นเองครับ คือดูเสื้อผ้าเนี่ย มันเป็น 3D หมดเลยครับ เห็นไหมแล้วก็มันสวยมากๆเลยนะครับนี่ พูดได้เลยว่า map นี้คือ map Attack on Titan เนี่ยที่สวยที่สุดเท่าที่พี่เคยเล่นมาแล้วนะครับ ถ้านับในเรื่องของภาพนะครับใช่ คือภาพมันสวยมากดูดิ เออนะครับ กูเล่นไปกูยังรู้สึกว่ามัน lag ๆไอ้นี่คอมกูกากเอานะครับสำหรับ map นี้นะคะมีชื่อว่า Attack on Titan Kingdom Awaits นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณผู้ชมมันเป็น map นะฮะที่เปิดให้เรา test กันนะครับก็คือ testing นั่นเองนะครับคือแบบนี้มันเปิดให้มาลองเล่นกันดูนะครับยังไงก็ใครอยากมาลองเล่นก็ลิงก์ใต้คลิปนะจ๊ะแต่ว่ามือถือนี่ยังเล่นไม่ได้นะครับถ้าเล่นในมือถือนี่พี่ว่าน่าจะเล่นยากโคตรๆนะครับคือเล่นในคอมก็ว่าน่าจะยากแล้วอะดูนะอันนี้คือระบบของการไต่สลิงนะครับวุ๊บดูดิโอ้โห สวยมากนะครับนี่เลยระบบไต่สลิงนะครับแม่งสวยมากดูดิถ้าแบบเล่นในมือถือนี่คือ คุณผู้ชมต้องมี skill play ที่โหดมากเลยนะครับเล่นในคอมกูยังรู้สึกว่ามันยากมากเลยอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับนี่กด shift เพื่อเป็นการเร่งนะครับเจ้า speed นะครับนี่ปุ๊บโอ้ยยังสวย คุณผู้ชมเดี๋ยวพี่พาไปดูตรงเงานะครับมันจะมีเป็นเงาอยู่นะโอเคตรงนี้ฮึบ ฮึบฟิวนี่เห็นไหมมันจะแบบดูดิ แก๊สมันนะครับคุณผู้ชมดูแก๊สมันนะครับมันสวยมากดูดิ โอ้แก๊สสวยมากดูดิครับทำออกมาดีมากเลยเนี่ยบอกเลยว่ายอมรับนะครับส่วนกด R เป็นการเช็คนะว่า แก๊สจะได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับใช่ไปกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเราจะมาลองพาทัวร์ map กันดูนะครับว่า map เนี่ยมันมีอะไรยังไงบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นแบบพวก testing นะครับมันยังไม่มีไททันนะ นี่แบบมันยังไม่มีไททันนะครับให้เราแบบมา test ดูนะครับว่าระบบการปีนไต่ของ map เนี่ยมันแบบมันดีแค่ไหนนั่นเองนะฮึบลองขึ้นไปบนนู้นก่อนไหมปุ๊บนี่ปุ๊บชุบโอ้เท่มากปุ๊บ ขึ้นมาแล้วนะครับนี่เลย ลองดู map จากมุมสูงดูนะครับมุมสูงโอ้ นี่คือภายในเมืองนะครับค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยดูดิ ดูดิสวยมากเลยนะครับอันนี้คือเขายังทำ map ไม่เสร็จนะครับเป็นการเปิด test ให้ดูนะว่า map เนี่ยมันเป็นประมาณไหนนะระบบต่างๆเป็นยังไงบ้างนะครับ จริงๆระบบแม่งก็เห็นอยู่แค่นี้เอาละครับเกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็จะมีพวกแสงเงาอะไรให้คุณผู้ชมดูนะครับแล้วก็ระบบปีนป่ายที่เทพที่สุดใน Roblox นะครับที่กูเคยเล่นเกมไททันมา คือมันเทพที่สุดใน Roblox แล้วอะดูดินะครับเท่าที่พี่เล่นมานะดูระบบมันต่างๆมันเทพมากเลยนะครับมันจะมีแบบสไลด์ด้วยเห็นไหมเห็นไหมขาเราแบบมันจะฉีกๆนะครับนี่เห็นไหมค้างไว้ดู นี่ครับคือมันจะเป็นแบบระบบสไลด์ด้วยนะครับถ้าแบบเราตกเป็นที่ต่ำนะ ปึ๊บอุ้ยฟุ๊บชุบชุบโคตรแทบโคตรมันเล่นแค่นี้ก็มันแล้วปุ๊บเอ้ยโอ้ยโอเคบังคับยากนิดนึงปุ๊บชุบปุ๊บเอ้ยมันมากเอาชุบโอ้ยพี่รู้สึกว่ากูเป็นเซียนอะไรไงไม่รู้ว่ะ ปุ๊บโอ้โห เหมือนว่าพี่สามารถกุมชะตากรรมของทุกคนไม่ได้เลยครับเมื่อเล่นแบบนี้โอ้ไปเข้าไปดูข้างในกันนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างปึ๊บโอเคนี่ครับมันจะมีข้างในเข้าไปได้ด้วยนะครับนี่เลยโอ้ โคตรสวยนะครับอันนี้เป็นที่ที่เอาไว้เติมแก๊สนะครับกับเติมพวกดาบเนาะส่วนดาบนี่ยังใช้ไม่ได้นะครับดาบนี่ใช้ไม่ได้นี่เอาไม่ออก แย่มากเลยดาบใช้ไม่ได้ไม่หนุกเลยเอามาดาบได้ไหมกดเอาดาบยังไง กูบอกให้มึงเอาดาบไม่ใช่ดาวดาบ เติมแก๊สเติมแก๊สได้ไหมโอเคเติมแก๊สไม่ได้นะครับคุณผู้ชมโอเคเติมแก๊สไม่ได้นะครับโอเคครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับแมปนี้ครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับส่วนนอกเมืองเนี่ยก็ยังทำไม่เสร็จนะครับใช่ยังทำไม่เสร็จเลยไปนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูเจ้าตรงนอกเมืองนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูน้ำด้วยนะครับว่าน้ำใช้ได้ไหมนะครับจะได้ตักกิน จมเอ้าไม่มีน้ำ เกม ไหนลองลงน้ำดูซิตรงนี้จะเป็นเขตน้ำแล้วนะครับลงน้ำเยี่ยมนะครับนี่เลยระบบว่ายน้ำนะครับแล้วน่าอะไรเนี่ยโอ้ my god ว่ายน้ำสวยมากดูดิโอ้โหโคตรสวยเลยและที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมเกมนี้นะครับยังทำไม่เสร็จนะครับถ้าคุณผู้ชม <laughs> ว่ายลงไปต่ำกว่านี้นะครับคุณผู้ชมก็จะตกแมปตายไปเลยเว้ยดูนะ ว้ายไม่เอา เฮ้ยขึ้นมาก่อน โอเคครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูไหมว่ามันมีอะไรบ้างนะครับพี่ก็ยังไม่ได้สำรวจเลยเนาะนอกแมปเนี่ยกูยังไม่ได้สำรวจเลยไปดูกันดีกว่า วิบวิบวิบโอเคเรียบร้อยนะครับน่าจะมาประมาณสุดแมปแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับคุณผู้ชมเนาะ เอาเลยฮะคุณผู้ชมเมื่อกี้นะฮะยังไม่จบนะฮะเรามาดูกันต่อที่ Discord นะฮะใครอยากติดตาม Discord เนี่ยก็มากดติดตามกันได้ครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์เนาะอันนี้คือ Discord นะครับเขาจะมา spoil นะนอกเหนือจากที่เราไม่ได้เข้าไปเล่นใน map นะก็คือเขาทำ map แล้วก็ไททันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ว่ายังไม่ปล่อยออกมาให้เราได้เล่นกันเต็มๆก็จะมีแค่แบบภาพสวยๆนะให้เรามา test กันดูเนาะนี่ก็เป็นแบบโอ้โห อันนี้เป็นในโหมดของป่านะครับนี่เลยโอ้โหแม่งสวยเกินไปอ่ะดูดิแล้วนั่นนะครับคือสายฟ้าที่คนแปลงเป็นไททันนะครับแสดงว่า map นี้สามารถแปลงเป็นไททันได้แน่นอนนะครับแล้วก็มีดูดิโอ้โหยังสวยอันนี้อะไรเนี่ยจิ้งจอกเก้าหางมาไงวะสวยเกินนะครับอันนี้เกินไปละไม่ใช่แล้วนะครับอันนี้คือสวยมากดูดินี่โอ้ โอ้ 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 เนี่ยไททันก็สวยนะครับไททันคือแบบ 3D เลยนะครับเห็นไหมโอ้ โอ้ my god สวยมากโอ้ คือไททันหน้าตามันเป็น 3D นะครับเกมนี้คือ 3D ทุกอย่างเลยเนี่ยอันนี้เกม Roblox ปะเนี่ย โอ้โห แต่ว่าไปผู้พัฒนาเกมมึงเล่นเก่งมากเลยนะ เฮ้ยมันเล่นเก่งมากเลยนะผู้พัฒนาเกมอ่ะ <laughs> เออจริงไหมคุณผู้ชมดูมันเล่นดิเออดูดิ โอ้โห หรือมัน control ง่ายวะพี่ก็ไม่รู้นะครับแต่กูเล่นแล้วมันยากมากเลย อ่ะโอเคนะประมาณนี้นะครับแม่งไททันเป็น 3D ด้วยนะครับโอเค อ่ะก็มีประมาณนี้นะครับก็หวังว่า map มันจะเปิดนะครับใครรอเล่นก็เตรียมคอมระเบิดเลย <laughs> กูบอกเลยนะว่าเตรียมคอมระเบิดนะครับคุณผู้ชมใช่ เกินไปนะภาพแม่งสวยมากโอเคครับคุณผู้ชม map นี้ก็เป็น map หนึ่งนะครับที่เป็น map 3D นะฮะที่สวยที่สุดนะครับอย่างที่เราได้พูดกันไปต้นคลิปนะฮะซึ่งถามว่าเป็นข่าวดีไหมครับสำหรับการที่มีแบบ 3D ออกมานะครับบอกเลยว่าข่าวดีแล้วก็ข่าวร้ายนะครับสำหรับอนาคตนะครับคุณผู้ชมจะต้องมีคอมที่รุนแรงมากกว่าเดิมนะครับไม่สามารถที่จะเล่น Roblox ได้แน่นอนนะครับแค่ทุก map เป็น 3D เว้ยนะครับประมาณนี้นะครับก็คือภาพมันสวยมากนะครับอันนี้คือขนาดระบบมันยังไม่เสร็จนะครับมันยังมีแค่ระบบปีนป่ายเนี่ยก็รู้แล้วนะครับว่าถ้ามีไททันมาด้วย <laughs> กว่าจะแหลกก็ได้นะ นะครับภาพมันสวยมากเว้ยคุณผู้ชมนะครับยังไงก็ใครอยากลองมาทดลองเล่นก็ลิงก์ใต้คลิปนะจ๊ะนี่เลยนะครับเห็นไหมมีระบบ Dash นะครับนี่โอ้ Dash Dash นี่เท่มากประมาณนี้ครับขอปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับคลิปนี้สั้นหน่อยขออภัยนะครับคุณผู้ชมเอาง่ายๆก็คือแบบมันสวยอยากนำเสนอเฉยนะครับโอเคไปละ